อวัยวะเพศชายนะครับไม่ได้เป็นอวัยวะที่ใช้ในการสืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการสร้างความสุขความพึงพอใจทางเพศซึ่งอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ด้วยและหลายครั้งนะครับที่ไซส์ของอวัยวะเพศชายเนี่ยมักถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ในการวัดระดับความสุขนั่นเองแต่ความเป็นจริงนะครับข้อมูลทางสถิติบางส่วนเนี่ยชี้ว่าส่วนหนึ่งก็อาจเป็นเพราะว่านะครับความเชื่อในการเปรียบเทียบอวัยวะของตัวเราเองกับนักแสดงในสื่อทางเพศแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับข้อมูลทางสถิติชี้ว่าขนาดอวัยวะเพศโดยเฉลี่ยเนี่ยอาจจะแตกต่างจากที่เห็นในสื่อต่างๆมากนัก ในปัจจุบันนะครับยังไม่มีการรวบรวมขนาดเฉลี่ยอวัยวะเพศชายของคนไทยโดยตรงนะแต่งานศึกษาชิ้นหนึ่งนะครับที่รวบรวมขนาดอวัยวะเพศของชายชาวจีนนะครับจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเชื้อชาติที่พบมากในคนไทยเนี่ยพบว่าความยาวอวัยวะเพศชายขณะอ่อนตัวเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดแปด ถึง เจ็ดจุดสอง เซนติเมตรนะครับและ สิบเอ็ดจุดหก ถึง สิบสี่จุดสอง เซนติเมตรนะครับในขณะแข็งตัวนั่นเองส่วนขนาดของเส้นรอบวงนะครับขณะอ่อนตัวเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ถึง แปดจุดแปด เซนติเมตรนะครับและมีขนาด เก้าจุดหก ถึง สิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตรนะครับขณะแข็งตัวโดยปกติแล้วนะครับอวัยวะเพศชายเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือเข้าสู่ช่วงวัยเจริญพันธุ์โดยอาจเริ่มในช่วงอายุ เก้าถึงสิบสี่ ปีนะครับโดยจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงและหลังจากนี้เนี่ยประมาณ ห้า ปีและขนาดอวัยวะเพศจะเริ่มคงที่ในช่วงหลังๆนะครับหรือไม่เกินช่วง สิบแปดถึงสิบเก้า ปีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผู้ที่ให้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะครับทางด้านพันธุกรรมการใช้ชีวิตและก็ยังมีอีกหลายปัจจัยนะครับที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่อาจทราบได้ด้วยเหตุผลตรงนี้แหละนะครับความยาวและขนาดเนี่ยที่ได้กล่าวไปจึงเป็นข้อมูลบางส่วนเท่านั้น อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับว่าขนาดน้องชายเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์นะที่เอาไปยึดโยงนะครับกับความสุขทางเพศโดยมีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่เชื่อว่าถ้าเราเนี่ยมีน้องชายที่ใหญ่ก็ย่อมที่จะสร้างความสุขได้มากกว่าใช่ไหมอีกทั้งประเด็นเรื่องขนาดเนี่ยก็นำมาผูกกับสัญลักษณ์ความเป็นชายเฮ้ยถ้าเรามีน้องชายที่ใหญ่เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยเป็นชายแท้จุดนี้นะครับเลยส่งผลนะครับทำให้ผู้ชายเนี่ยจำนวนไม่น้อยนะครับมีความกดดันแล้วก็ไม่มั่นใจซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับกิจกรรมทางเพศเนี่ยตามมาได้แต่ในขณะเดียวกันนะครับใครที่มีน้องชายใหญ่เนี่ยก็อาจจะสร้างความลำบากใจนะครับให้กับคู่นอนได้เช่นกันนะการศึกษาชิ้นหนึ่งนะครับได้ศึกษาถึงระดับความมั่นใจและขนาดของอวัยวะเพศกับชายกลุ่มหนึ่งเนี่ยพบว่ากลุ่มผู้ชายที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าคนอื่นเนี่ยอาจมีความเสี่ยงนะครับในการเกิดปัญหาทางด้านอารมณ์และจิตใจ อย่างภาวะซึมเศร้าโรคที่คิดไปเองว่าป่วยและภาวะทางจิตนะครับที่มักจะทำให้เกิดความเครียดและอาการหมกมุ่นซึ่งภาวะทางอารมณ์โรคและภาวะทางจิตใจเหล่านี้นะครับอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยอื่นๆเนี่ยตามมาได้หากอ้างอิงจากการศึกษาชิ้นนี้นะครับจะเห็นได้ว่าขนาดของน้องชายเนี่ยส่งผลกระทบทางด้านร่างกายและจิตใจไม่น้อยเลยนะครับ อวัยวะเพศชายเพิ่มขนาดได้หรือไม่คำตอบของคำถามนี้คือได้เพราะในทางการแพทย์แล้วเนี่ยมีหลากหลายวิธีเลยนะครับที่จะช่วยเพิ่มขนาดของน้องชายไม่ว่าจะเป็นการปลูกถ่ายเนื้อเยื่อฉีดสารเติมเต็มอย่างไขมันอย่างเนี้ยซิลิโคนและกรดไฮยาลูรอนิกนะครับและก็ยังมีวิธีการอื่นๆนะครับที่ช่วยเพิ่มขนาดน้องชายได้นะครับแต่วิธีการเหล่านี้นะครับค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดเนี่ยค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าอวัยวะเพศชายเนี่ยเป็นส่วนรวมของเส้นประสาทนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากเส้นประสาทเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับก็จะส่งผลต่อการใช้ชีวิตอย่างเช่นน้องชายเนี่ยรับรู้ถึงความรู้สึกได้น้อยลงไม่ว่าจะเป็นปัญหาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรืออาจจะทำให้รูปทรงของน้องชายเนี่ยดูผิดธรรมชาตินั่นเองนะครับแน่นอนว่านะครับขั้นตอนที่ดำเนินการโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็อาจส่งผลทำให้เกิดผลข้างเคียงได้นะครับทีนี้เราไม่ต้องพูดถึงเลยว่าถ้าเราจะไปเพิ่มขนาดอวัยวะเพศด้วยตัวของเราเองเนี่ยโดยที่ไม่ได้ดำเนินการโดยแพทย์เนี่ยก็อาจจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงจะใช้งานไม่ได้เนี่ยหลายเท่าเลยนอกจากนี้นะครับก็ยังมีผลิตภัณฑ์เพิ่มขนาดที่โฆษณาชวนเชื่อเกินจริงเนี่ยอย่างยาเพิ่มขนาดครีมเพิ่มขนาดหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับซึ่งตัวผลิตภัณฑ์และวิธีการเพิ่มขนาดที่ไม่ได้ดำเนินการโดยแพทย์เนี่ยยังไม่มีผลการศึกษาและยืนยันได้ว่ามีความปลอดภัยอย่างแน่ชัดจึงควรหลีกเลี่ยงนะครับผลิตภัณฑ์กลุ่มดังกล่าวนะครับหรือปรึกษาแพทย์เพื่อความปลอดภัยเลย ค่าเฉลี่ยด้านบนนะครับอาจทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกมั่นใจนะครับเพราะว่าตัวของเราเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกแย่กับตัวเองเนี่ยไปมากกว่าเดิมและหลายคนนะครับที่คิดจะเพิ่มขนาดก็อาจจะรู้สึกว่าขั้นตอนในการเพิ่มขนาดเนี่ยก็ดูมีความเสี่ยงอยู่ไม่น้อยนะครับปัญหาเรื่องขนาดที่เล็กหรือสั้นจนเกินไปเนี่ยส่งผลทำให้เกิดความเครียดได้นะครับโดยเฉพาะเมื่อผลลัพธ์นะครับของกิจกรรมทางเพศเนี่ยเป็นไปในทางลบเช่นคู่นอนของเราเนี่ยไม่ถึงจุดสุดยอดซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับปัญหาอาจจะไม่ได้เกิดจากขนาดของอวัยวะเพศก็ได้แต่อาจจะเกิดจากปัญหาอื่นๆนะครับอย่างเช่นการเร้าลมของเราเนี่ยที่ไม่เพียงพอนะครับก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยได้เช่นกันนะครับและนอกจากนี้นะครับสภาพจิตใจความมั่นใจและการประหม่าเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อ ประสิทธิภาพในการทำกิจกรรมบนเตียงของฝ่ายชายได้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงก่อนนะครับ โดยมองข้ามเรื่องขนาดของน้องชายไปก่อน แต่หากปัญหาเกิดจากขนาดของน้องชายจริงๆเนี่ยก็อาจจะใช้เทคนิคในการเพิ่มสีสันให้กับกิจกรรมบนเตียงนะครับเพื่อเพิ่มส่วนที่ขาด หรือเพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองนะครับด้วยปัจจัยอื่นๆอย่างเช่น ความสะอาดนะครับหรืออาจจะเป็นรูปร่างที่ดีและทัศนคตินะครับผู้ชายส่วนหนึ่งนะครับมักมองหาวิธีเพิ่มขนาดและความยาวให้กับน้องชายตัวเองเนี่ยอยู่เสมอนะครับซึ่งอาจบ่งบอกได้ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่รู้สึกไม่พอใจกับขนาดน้องชายตนเองเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับแม้ว่าจะมีขนาดที่เทียบเท่าหรือมากกว่าค่าเฉลี่ยก็ตาม และอีกมุมมองหนึ่งที่สำคัญก็คือการหยุดเปรียบเทียบนะครับของตัวเราเองเนี่ยกับผู้อื่นนะครับโดยเฉพาะภาพที่เห็นจากสื่อ เพราะอะไร เพราะสิ่งต่างๆที่เราเห็นนะครับผ่านสื่อเนี่ยมักเป็นการคัดเลือกและจงใจนะครับทำให้เกิดภาพเหล่านั้นเนี่ยเพื่อความบันเทิง ความสนุก เพราะภาพเหล่านั้นนะครับไม่ใช่มาตรฐานที่จะเอาไว้ใช้วัดคุณค่าหรือความสุขทางเพศได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับหากปัญหาเรื่องขนาดของน้องชายเนี่ยยังคงรบกวนจิตใจนะครับทำให้เกิดความรู้สึกลบหรือรู้สึกไม่ดีต่อตนเองเนี่ยการไปปรึกษาแพทย์เนี่ยอาจเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพวิธีหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอายนะโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับความเครียดและผลกระทบที่จะตามมานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาในวันนี้นะครับใครที่ได้ฟังแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นหรือความรู้สึกยังไงเนี่ยก็เข้ามาแชร์ได้ในคอมเมนต์นะครับและใครที่ชื่นชอบเนื้อหาในครั้งนี้หรือชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ